สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา เจ็ดโมงกว่าๆแล้วนะคะ เกือบ แปดโมงค่ะ พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ลมหนาวมาเยือนที่อำเภอโนนไทยแล้วนะคะ แหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมความคืบหน้าของบ้านสวนแหม่มณัฐนะคะว่าณตอนนี้ค่ะบ้านสวนแหม่มณัฐทำไปถึงไหนแล้วนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคานนะคะ ช่างฉาบคานแล้วค่ะ แล้วเราก็เพิ่มบันไดไปด้วยนะคะคุณผู้ชม เพิ่มบันไดชั้นล่างตรงนี้นะคะ ไปหนึ่งขั้นนะคะ อ่า นี่จะเป็นความคืบหน้าของงานสร้างบ้านของแหม่มเองนี่ค่ะคุณผู้ชม เพิ่มบันไดตรงนี้ไปขั้นหนึ่ง จะได้เดินง่ายๆนะคะ ปูกระเบื้องแล้ว บันได ตอนนี้คุณน้ากำลังทาสีนะคะ คุณน้ากำลังทาสีแล้วก็ฉาบคานข้างล่างแล้วนี่ค่ะ ตอนนี้ฉาบคานตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม ประตูห้องน้ำ ประตูห้องน้ำก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประตูห้องน้ำ ประตูห้องนอน ประตูห้องน้ำ ประตูห้องนอนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ แล้วห้องน้ำนะคะ รู้สึกว่าจะมีการแก้ไขนะคะ มีการแก้ไขแบบนิดนึง นี่ช่างก็แก้ไขให้ใหม่แล้วนะคะ ช่างแก้ไขให้ใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้ แก้แบบห้องน้ำใหม่ เดี๋ยวรอติดตั้งสุขภัณฑ์ค่ะ นี่ก็จะเป็นประตูห้องนอนนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับติดตั้งค่ะ อุ๊ย มืดหน่อย เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน นี่เป็นประตูห้องนอนนะคะ แล้วก็อีกประตูห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่นะคะ จะเป็นประตูห้องนอนนะคะ อีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วเราก็หันมองไปด้านหน้าค่ะ เราก็จะเห็นวิวห้วยลำเชียงไกรนะคะ เราก็จะเห็นวิวห้วยลำเชียงไกร ตอนนี้น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อ น้ำอาจจะลดลงนิดหน่อยนะคะ ส่วนบริเวณนี้เนี่ยจะปูกระเบื้องเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับใต้ถุนบ้านนะคะ ก็จะเหลือบันไดค่ะที่จะทำเพิ่มอีกหน่อยก็คือขัดอะไรประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ คานเนี่ยช่างทำแล้วนะคะ คานนี้คือช่างทำแล้ว ขัดใหม่ มาชมวิวตรงนี้ก่อน เมื่อวานแบบมาปลูกมะม่วงนะคะ เอามะม่วงกะล่อนมาปลูกตรงนี้ เดี๋ยวจะรดน้ำเพิ่มนะคะ นี่วิวห้วยลำเชียงไกร น้ำแห้งนิดนึง โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ แห้งเยอะเหมือนกัน เขาจะปล่อยแบบเป็นช่วงๆนะคะ ตอนนี้คุณน้าเขากำลังทาสีอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขาทาสีคานนะคะ คุณน้าเขาทาสีคาน นี่ค่ะ คานด้านล่างเนี่ย ตอนแรกที่จะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำนะคะ ตอนนี้ก็คือฉาบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคานชั้นล่างนะคะ คุณผู้ชมที่ช่างฉาบแล้วให้เรียบนะคะ บริเวณนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ตรงนี้ที่ที่ช่างทำไปนะคะ ส่วนตรงนั้นเมื่อกี้ที่แหม่มพาไปชมก็คือเป็นบันไดหนึ่งขั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลงมาฝั่งนี้นิดนึง ถ้าเราลงมาฝั่งห้วยเนี่ย เราก็จะเห็นวิวด้านหน้าของบ้านนะคะ คุณผู้ชม วิวด้านหน้าของบ้านลงมานิดนึง ตอนนี้น้ำแห้งลงไปข้างล่างเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นบ้านสวนแหม่มณัฐค่ะ เป็นชั้นล่างนะคะ คุณผู้ชม ชั้นล่างเนี่ยคุณน้ากำลังทำทาสีให้ มองไปข้างบนนะคะ วิวริมน้ำ เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าค่ะ เมื่อวานแบบมาปลูกมะม่วงตรงนี้ค่ะ หนึ่งต้นนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูต้นมะตาดด้วยนะคะ เมื่อวานพี่นัทเขามาดูแล้วเขาก็บอกว่า อุ๊ย มะตาดเขางามแล้วนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูต้นมะตาดของพี่นัทดีกว่าค่ะ อ่า มีต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ออกดอกใหม่แล้ว น่าจะรอด เดี๋ยวจะรดน้ำด้วย แล้วแบบก็ปลูกมะม่วงไปอีกสองต้นเมื่อวานนี้ เราปลูกต่ำนิดนึง เพราะว่าสังเกตมะม่วงของบ้านพี่นัทเนี่ยคือ ก็โดนน้ำตลอดแต่เขาก็ยังรอดนะคะ คุณผู้ชม แสดงว่าเขาน่าจะโดนน้ำได้ อันนี้มะตาดก็รอดอยู่ มองวิวด้านนี้นะคะ เราจะเห็นบ้านสวนแหม่มณัฐอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ่า เป็นฝั่ง ฝั่งริมห้วยค่ะ นี่บ้านสวนแหม่มณัฐฝั่งริมห้วย เมื่อวานมาดายหญ้านิดหน่อย ต้นปีบก็เริ่มสูงแล้ว แล้วจะมีต้นแคนา เดี๋ยวเราจะต้องมาสาง มาสาง เอ่อ ที่ปกคลุมต้นแคนานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าน้องเนี่ยเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะคะ ต้องสางเขาออกไปก่อน หวังว่ามะม่วงต้นนี้จะสวยนะคะ แล้วก็เติบโตได้แทนต้นเก่าที่โดนเครื่องตัดหญ้านะคะ ตอนนี้น้าหลังกำลังทาสีค่ะคุณผู้ชม น้าหลังกำลังทาสีบ้านอยู่ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่ง มุมฝั่งนี้ พี่ณัฐทำความสะอาดหญ้าไปเยอะแล้วก็จะดูโล่งๆค่ะ มะม่วง อันนี้มะม่วงเนี่ยเพิ่งปลูกปีที่แล้วนะคะ เมื่อวานเนี้ยช่างก็มาเก็บอุปกรณ์นะคะ เก็บ เอ่อ ที่เอามาใช้งานนะคะ ช่างทยอยเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับไปแล้วนะคะ นี่เมื่อวานก่อนนี่แหม่มก็มาสางต้นตำลึงออกไปนะคะ มาสางต้นตำลึงออกไป อันนี้มะละกอแม่ลูกใหญ่มาก ดกมากค่ะ ขนุนต้นนี้นะคะ งามที่สุดเลยในบรรดาที่ลูกค้าให้มาเนี่ย ต้นนี้จะงามที่สุด สูงแล้วก็โตแล้ว แต่ก็มีมดแดงนะไต่อยู่นะคะ เขาก็ยังโดนมดแดงไต่อยู่ อันนี้เขาจะปลูกอยู่ใกล้ๆกับต้นมะละกอ ต้นว่าก็โต แล้วก็จะมีมะม่วงตรงนี้สามต้นค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นแคสีชมพู แหม่มจะไม่ได้ตัดนะคะ คุณผู้ชมก็ปล่อยให้เขาสูงไปเลย แล้วก็จะมีขนุนในต้นหนึ่ง โอ้โห น่าสงสารมาก อันนี้โดนเครื่องตัดหญ้าไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่กับต้นอ้อด้วย เอาออกเลยต้นอ้อ เนี่ยต้นอ้อรกมากนะคะ คุณผู้ชม ต้นอ้อรกมาก อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโด ไม่ได้รดน้ำเลย เดี๋ยวต้องมารดน้ำบ้างแล้ว มะกรูดนะคะ มะกรูดตรงนี้จะงอกไหมเนี่ย ก็น่าจะโตได้อยู่
จึงได้มีการตัดพระคาถา เรื่องเวสสันดรชาดก ว่าเหตุวลี
ฝรั่ง
วันนาคู ดังนี้ ญาติโยม
ขนุนต้นเนี้ยไม่ค่อยงาม เพราะว่าโดนมดแมงเยอะนะคะ
ตกโต
โดนมดแมงเยอะ ได้แบบมาสางใบตำลึงออกแล้ว
อยู่
ให้โล่งๆไปเลย
อยู่ตอนที่หนึ่ง
แล้วก็ต้นขี้เหล็ก
ที่
มองฝั่งนี้เราก็จะเห็นวิวบ้าน เดี๋ยวไปชมวิวบ้านฝั่งนี้กันนะคะ แล้วก็มะละกอคุณแม่นี่ดกมากนะคะ ปรับแสงนิดนึง ต้นตาลก็โดนปกคลุมไปด้วยมันนะคะ แล้วแบบก็จะปลูกกาบหอยแครงเนี่ยเยอะนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะต้องรดน้ำต้นไม้เยอะนะคะ เราจะต้องรดน้ำต้นไม้เขาจะได้แบบแข็งแรงเนาะต้นไม้
ดังดูสัพพนาแต่ว่า
เอาออกไปเลย
เกิดไปตอนต่อ
ต้นนี้ก็งามแต่ไม่งามเท่าต้นใหญ่ ปลูกพร้อมกันนะแต่โตไม่เหมือนกัน
ของพระเจ้า แล้วก็ได้ช่วยสร้างและช่วย
อืม
สร้างของ
นี่มุมบ้านอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นมุมสวนนะคะ มาทางนี้
ฤดูหนาวแล้ว ก็จึงได้เสด็จไปยังเมืองอินทปิลพัสโดยมีพระสารีภาวีเถระเป็นพระพุทธเจ้า โอ้เมื่อพระพุทธสงฆ์จำนวนมาก
คุณอากำลังทาสีตรงคาน น่าจะเป็นสีจริงนะคะตรงเนี้ย สีจริงน่าจะออกออกครีม ขาวไข่ครีม ประมาณนี้ค่ะ ไม่ขาวจั๊วะ พามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อีกด้านหนึ่งของบ้านนะคะ ฉาบคานเรียบร้อย เดี๋ยวแมวจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวบันไดก็จะมีการขัดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ
ก็จะรับประโยชน์เป็นพวก
อ่า อันนี้ฉาบคาน
หรือน้ำแดงใสบริสุทธิ์ แม้ว่ามนุษย์หญิงชาย ผู้ใด ไม่ปรารถนาให้ถูกร่างกายของตน ตนนั้นก็ไม่ได้เบียดผู้หญิง ผู้ชายนั่นเอง เป็นมหาประจำใจเป็นอย่างยิ่ง
ขึ้นไปข้างบน
ดังนั้น ฝนตกในการครั้งนั้นจึงเรียกชื่อว่า ฝนตกใน
ฉาบคานค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า ชมวิวค่ะ วิวระเบียงยามเช้า
เปียกก็เปียก ถ้าไม่อยากให้เปียกก็เปียก เหมือนน้ำหยด ลง บนใบบัวขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้สังเกต ใบบัวเลย จะไม่มีน้ำหยด เปียกเลยดังนั้น ฝนที่ตกในครั้งนั้น จึงเรียกว่าฝนตกในครั้งนั้นน้ำหยด ลงใน ใบบัว โดยพระบรมศาสดา
คุณน้าทำบัวข้างนอกแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ายังไม่ได้ทาสีนะคะ เดี๋ยวจะมาทาสีเพิ่ม ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองของบ้านนะคะ เราอยู่ชั้นสองของบ้าน บ้านสวนแหม่มณัฐ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูข้างในด้วย นี่ข้างบนจะเป็นเมทัลชีท พี ยู โฟม เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ มันไม่ได้เปิดไฟนะคะ อาจจะมืดสักหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองเปิดไฟสักตอนกลางวันก็ได้ค่ะ นี่เราก็มาเปิดไฟตรงนี้ อ่า ไฟสวยๆ ไฟก็จะอยู่อีกจุดหนึ่ง อันนี้คือประตูห้องน้ำ ประตูห้องน้ำชั้นบน เข้าไปข้างใน อ๋อ อันนี้เขาแก้ไขอ่างแล้ว ก็แก้ไขอ่าง เดี๋ยวปิดไฟห้องน้ำนะคะ ออกมารับลมด้านหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชม สำหรับบ้านสวนแบบนั้นนะคะ เริ่มต้นในการสร้างนะคะประมาณ น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะเตรียมความพร้อมก่อนลงเสาเอก แล้วก็ลงเสาเอกเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสี่เดือนแล้ว มิถุนา กรกฎาสิงหากันยาตุลา อ่ะ ประมาณ สี่ เดือนนะคะคุณผู้ชม ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะที่สนใจซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะ กับแหม่มนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แหม่มมีให้เลือกหลากหลายแปลงเลยนะคะ ราคาแตกต่างกันแล้วแต่ทำเลนะคะคุณผู้ชม แล้วแต่ทำเลนะคะ แล้วแต่เอ่อคุณสมบัติของที่ดินแต่ละแปลงจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ หรือคุณผู้ชมอยากจะสร้างบ้านนะคะ อยากจะรีโนเวทบ้าน รีโนเวทอาคารนะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ เพราะว่าแหม่มมีช่างนะคะที่สร้างบ้านของแหม่มเนี่ยค่ะ แนะนำให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้บริการได้เลย สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ